5 เคล็ดลับการบริหารเงินจากนักลงทุนชื่อดัง 1. การลงทุนระยะยาว Long Term Investment ตัวอย่างนักลงทุน Warren Buffett เป็นนักลงทุนที่เชื่อมั่นในหลักการลงทุนระยะยาวเขามักจะเลือกลงทุนในบริษัทที่มีพื้นฐานดี และมีศักยภาพการเติบโตในอนาคต โดยไม่สนใจความผันผวนของตลาดในระยะสั้น เคล็ดลับ เลือกลงทุนในสินทรัพย์หรือหุ้นที่มีคุณค่าและศักยภาพการเติบโตในระยะยาว อย่าตื่นตระหนกเมื่อเกิดความผันผวนในตลาดระยะสั้น ศึกษาบริษัทที่ลงทุนอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจ 2. การกระจายการลงทุน Diversification ตัวอย่างนักลงทุน Ray Dalio เป็นผู้ก่อตั้ง Bridgewater Associates และเป็นที่รู้จักในการสร้างกลยุทธ์การลงทุนที่หลากหลายเพื่อป้องกันความเสี่ยง และเพิ่มโอกาสในการรับผลตอบแทนที่ดี เคล็ดลับ กระจายการลงทุนในสินทรัพย์หลากหลายประเภทเช่นหุ้น พันธบัตร ทองคำ อสังหาริมทรัพย์ อย่าใส่ไข่ทั้งหมดในตะกร้าใบเดียว เพื่อลดความเสี่ยงเมื่อสินทรัพย์บางประเภทมีผลตอบแทนไม่ดี 3. การจัดการหนี้สิน Debt Management ตัวอย่างนักลงทุน Dave Ramsey เป็นนักการเงินและนักลงทุนที่มีชื่อเสียงในการให้คำแนะนำเกี่ยวกับการจัดการหนี้สินและการเงินส่วนบุคคล เคล็ดลับ ใช้เงินสดในการซื้อสินค้า หรือบริการที่จำเป็นแทนการใช้บัตรเครดิต ชำระหนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงก่อนเช่นหนี้บัตรเครดิต วางแผนการเงินให้มีการจัดการหนี้สินอย่างมีประสิทธิภาพ 4. การศึกษาและเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง Continuous Learning ตัวอย่างนักลงทุน Peter Lynch เป็นผู้จัดการกองทุนที่มีชื่อเสียงในการเน้นการศึกษา และการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับการลงทุนและตลาดการเงิน เคล็ดลับ อ่านหนังสือและบทความเกี่ยวกับการลงทุนและการเงิน เข้าร่วมสัมมนาและการอบรมที่เกี่ยวข้องกับการลงทุน ศึกษาผลการดำเนินงานของบริษัทที่สนใจลงทุนอย่างละเอียด 5. การมีวินัยทางการเงิน Financial Discipline ตัวอย่างนักลงทุน John C. Bogle เป็นผู้ก่อตั้ง Vanguard Group และเป็นผู้สนับสนุนการลงทุนในกองทุนดัชนี Index Funds ที่มีต้นทุนต่ำ เคล็ดลับ มีวินัยในการออมเงินและการลงทุนอย่างสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีค่าธรรมเนียมสูง หรือมีความเสี่ยงเกินควร วางแผนการเงินระยะยาว และปฏิบัติตามแผนที่วางไว้อย่างเคร่งครัด สรุป การบริหารเงินอย่างมีประสิทธิภาพนั้นไม่เพียงแต่จะต้องอาศัยความรู้และความเข้าใจในเรื่องการลงทุน แต่ยังต้องมีวินัย และการวางแผนที่ดีการเรียนรู้จากนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จ จะช่วยให้เรามีแนวทางในการบริหารเงินที่ดียิ่งขึ้นหวังว่าคำแนะนำเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณในการบริหารเงินของคุณครับ